สวัสดีครับผมโหน่งโชว์วันนี้ก็จะมาทำกวางเหาะเหาะยังไงมาดูกัน นี่นะครับเนื้อกวางเขาก็จะหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งมาแบบหั่นแล้วเนื้อเขาก็จะมีกลิ่นแบบกลิ่นสาบนะครับเยอะมากเลยวันนี้จะใช้ ผัดด้วยเครื่องแกงใต้ แบบถึงเครื่อง ถึงพริกถึงขิง นี่นะครับเนื้อกวางกลิ่นสาบเขาก็จะน้อยกว่าเนื้อวัวนะครับแต่ว่าเขาจะมีความนุ่มมากเลยนะครับ ตะไคร้นะครับตะไคร้เดี๋ยวก็จะซอย ถี่ๆเลย ใบมะกรูดนะครับ ซอยยิกเลย เครื่องแกงพริกนะครับก็จะใส่1ช้อนนะครับจะใส่เยอะเดี๋ยวจะเผ็ดเกิน การผัดก็นี่นะครับน้ำมันเนี่ยจะเคลือบแค่ก้นกระทะนะครับแล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไป นี่นะครับเหมือนจะ น้อยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเผ็ดแน่นอน แล้วก็จะ คั่วให้เขาหอมเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โหกลิ่นนี่หอมมากเลยนะครับเสร็จแล้วก็ใส่กวางไป กวางเหาะนะครับเหาะแน่นอน ก็จะใส่น้ำปลานะครับน้ำปลาที่ใส่ที่กระทะเนี่ยที่กระทะเองนี่ แบบนี้โอเค โดนน้ำปลานี่โดนกระทะนี่เขาจะเกิดความหอม เพิ่มแรงบวก ก็จะเพิ่มความหวานด้วยนะครับใส่น้ำตาลไป ผงชูรสใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อย ตะไคร้ซอย ใบมะกรูดซอย เสร็จแล้วก็ ต่อเลย ดูในกระทะบ้างแหมจ้องจะหน้าชั้นแหละ ตากล้องเนี่ย กลิ่นนี่ หอมมากเลยครับ หอมมาก เมื่อกี้ก็ชิมแล้วนะครับ เผ็ดมากเลย ขนาดใส่เครื่องแกงเข้าไปนิดเดียวนะครับ โอเคได้ละพอแล้วก็จัดใส่จานเลยครับ โอ้ย ข้าวสวยร้อนๆนะ โอเค ถ้าคิดว่ายังเผ็ดไม่พอก็ไม่ใช่ปัญหานี่นะครับลูกโดดไปลงไป เหาะแน่ กวางเหาะพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับกินแล้วเนี่ยอร่อยเหาะเลยนะครับโดนพริกเหาะก็แล้วแต่ตามชอบเลยอยากจะเหาะแบบไหน กวางเหาะขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ก็ใช้ เครื่องแกงพริกนะครับหมูมาจากภาคใต้นะครับเผ็ดเผ็ดก็เลยนี่นะครับก็มีแตงกวามารอเลย วันแล้วก็แตงกวากันเลย นำเลย เครื่องแกงพริกเขาก็เผ็ดถึงเครื่องนะครับ หอมสมุนไพรกวางเนี่ยผัดแบบ ไวๆนะครับเขาก็จะให้สุกนานเดี๋ยวเขาก็จะ แห้งแข็งนะครับนี่ครับกำลังสุกกำลังดี นี่ครับเพิ่มตะไคร้ซอยใบมะกรูดนี่จะ หอม โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็เผ็ด ลืมไข่ดาวไข่เจียวเนี่ย ปลาเค็มก็ดี
เอาพี่ลูกโดดลูกโดดพี่
ลูกโดดด้วย